สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้เข้ามาใหม่นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นปี สองพันเจ็ด นะฮะเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ สองพันห้า นะฮะ ก็ราคาคันนี้ไม่เกิน สามแสน นะฮะก็ดูรถกันที่ลาดปลาเค้านะฮะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้สำหรับท่านใดมองหารถไว้ใช้งาน คันนี้ผมใช้คำว่าเดิมๆนะฮะสียังไม่มีทำเลยสีซีดใช้ตามกาลเวลานะฮะเบาะก็เดิมๆนะฮะน็อตไม่มีขยับเลยการันตีนะเอกสารพร้อมโอนนะฮะ ราคาขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
Okay.
บาทครับผม
Yeah.
นะฮะซื้อสดก็ลดกันได้นิดหน่อยนะฮะ เข้าไฟแนนซ์ผมก็ว่าได้เต็มนะคันนี้นะฮะก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไปด้วยสำหรับช่องรถตู้มือสองรถบ้านฝากขายน็อตไม่มีขยับเลยนะคันนี้ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยรถ นะฮะเข้ากันเรื่อยๆเลยคันนี้ก็ซิดนะฮะก็มี นะฮะ ตามกาลเวลาเลยไม่วิ่งน้อยๆนะครับเจ้าของเขาไม่ได้ส่งเลขไมล์มาให้ผมดู เอกสารพร้อมโอนนะพบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ